นี่คือภาพจริงของการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ใต้น้ำ Wahoo Blast กำลังระเบิด 9 กิโลตัน TNT ที่มหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณหมู่เกาะมาแชล เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 1958 สรุปภาพรวม ความสูงสูงสุดของน้ำ 260 เมตร ความกว้างสูงสุด 1,200 ถึง 1,800 เมตร น้ำพุ่งและคลื่นกระจายทั้งแนวดิ่งและแนวนอน มองเห็นได้นานหลายนาที สรุปผลการทดสอบ Wahoo ตอนนี้ไม่มีผลโดยตรงต่อปัจจุบันแล้ว เพราะผ่านมาเกือบ 70 ปี หลังการทดสอบกัมมันตรังสีในพื้นที่ผลกระทบจากการทดสอบ Wahoo อยู่ในระดับต่ำกว่าการทดสอบอื่นๆ น้ำทะเลกระจายเจือจางเร็ว เพราะฉะนั้นตอนนี้กัมมันตรังสีแทบตรวจไม่พบแล้ว ผลทางประวัติศาสตร์การเมือง การทดสอบแบบนี้ทำให้โลกตื่นตัวเรื่องอันตรายนิวเคลียร์นำไปสู่สนธิสัญญาห้ามทดลองนิวเคลียร์บางประเภทเช่น Partial Test Ban Treaty ปี 1963 ตอนนี้ไม่เหลือผลกระทบโดยตรงจากการระเบิด Wahoo แล้ว แต่มีผลทางอ้อมคือ กระตุ้นการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ในระดับโลก Partial Test Ban Treaty ห้ามทดลองนิวเคลียร์ในบรรยากาศ อวกาศ ใต้น้ำ แต่ยังอนุญาตให้ทดสอบใต้ดินได้ ครั้งสุดท้ายของการทดสอบนิวเคลียร์ในระดับโลกแบบสาธารณะ แยกตามประเทศใหญ่คือ รัสเซีย สหภาพโซเวียต ปี 1990 ใต้ดิน สหรัฐ ปี 1992 Operation Julin ใต้ดินที่เนวาดา ฝรั่งเศส ปี 1996 ใต้ดิน แปซิฟิก จีน ปี 1996 ใต้ดิน สรุปสำคัญคือ ตั้งแต่ปี 1996 เป็นต้นมา ไม่มีประเทศใดทำการทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดิน หรือบนผิวโลกอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากมี Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty ปัจจุบันการทดสอบทั้งหมดถูกห้ามหรือจำกัด และมีการตรวจสอบด้วยเครือข่ายตรวจจับทั่วโลก ส่วนตัวแอดมินก็หวังว่าไม่ควรมีประเทศไหนเอาเรื่องนิวเคลียร์มาพูดข่มขู่ หรือสื่อว่าตัวเองจะใช้มันเพื่อสงครามอีก เพราะเราได้เห็นถึงผลกระทบของมันแล้วว่าร้ายแรงขนาดไหน ขอประณามประเทศที่ยังมีแนวคิดแบบนี้อยู่ด้วยครับ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาเข้มข้นแบบนี้ รบกวนกดแชร์ กดไลค์ และติดตามด้วยนะครับ